บทบูชาท้าวเวสสุวรรณ เคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตามลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จุดธูปสักการะเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก สอง ตั้งนะโมสามจบ สาม ระลึกถึงคุณบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สี่ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ห้า แล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ เพื่อเป็นสิริมงคล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพพุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพพุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพพุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ